มามื้อนี้ช่างหน่อยจะพาพี่น้องมาเฮ็ด ดี ไอ วาย โต๊ะเก้าอี้พี่น้องจากยางรถยนต์พี่น้อง ขาโต๊ะจากไม้เก้าอี้ที่มันหักพี่น้อง มันหักเฮาก็จะเอามา ดี ไอ วาย ดัดแปลงใส่กับยางมอเตอร์ไซค์พี่น้องเฮ็ดเป็นโต๊ะใส่งานใส่ในครัวเรือนพี่น้องสไตล์ช่างแต่งมา ก่อนอื่นเฮาสมปูนแล้วเฮาก็จะเอาปูนมาเทพี่น้องหลังจากเฮาเอาไม้ไผ่กับลวดมัดใส่กันเรียบร้อยแล้วพี่น้องชืบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตักปูนใส่พี่น้องเฮ็ดง่ายๆพี่น้องมันบ่ยากดอกพี่น้องงาน ดี ไอ วาย เฮ็ดไปเปาะเปาะเปาะไปพี่น้องชืบชืบปาดไปเรื่อยๆพี่น้องฟึบนี่กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยชึบชึบนี่เป็นไดพี่น้องเฮ็ดเองได้เด้อพี่น้องเฮ็ดใส่ในครัวเรือนคำว่า ดี ไอ วาย บ่มีสูตรตายโตพี่น้องดัดแปลงใส่งานได้ตามเฉพาะของที่เฮามันหักมันพังมา ดี ไอ วาย ใส่งานใหม่พี่น้องปุ๊บชึบชึบปาดไปชึบชึบชึบแต่งหน้าไปฟึบฟึบง่ายๆพี่น้องนี่สามารถเอาไปเลียนแบบเฮ็ดตามได้เด้อพี่น้องช่างหน่อยบ่สงวนลิขสิทธิ์พี่น้องเพราะว่าเฮ็ดเองใส่เองในครัวเรือนเก่าปึ๊บปาดไปชึบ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 ฟึบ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 หลังจากเราปาดปูนแล้วเราก็จะเอาเศษกระเบื้องมาปูพี่น้องฟึบฟึบฟึบเป็นไดปุ๊บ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 หน้าตาจะประมาณนี้แล้วพี่น้องแต่งไปเรื่อยๆพี่น้องแต่งฟึบฟึบฟึบให้มันเสมอพี่น้องก็จะนำเศษกระเบื้องมาใส่ตานี้พี่น้องฟึบฟึบอ่าเป็นไดพี่น้องฟึบฟึบฟึบอ่ะเอาเศษกระเบื้องมาใส่ตานี้พี่น้องหลังจากเฮาปาดปูนเสร็จแล้วเฮาก็จะเอาเศษกระเบื้องที่มันแตกที่เฮาเคาะแล้วมาวางเป็นจุดๆไปพี่น้องวางปึ๊บเข้าไปตึ๊บเข้าไปอันที่หนึ่งปึ๊บวางไปเรื่อยๆพี่น้องตามสไตล์ตามลายไปเลยพี่น้องเฮ็ดง่ายๆโต๊ะ ดี ไอ วาย พี่น้องจากยางรถยนต์และก็ขาเก้าอี้ที่มันหักที่มันพังพี่น้องตามสไตล์ช่างหน่อยช่างแต่งคือเก่าพี่น้องก็จะเอาเศษกระเบื้องที่แตกที่เฮาทุบเมื่อกี้อะมาวางไปเรื่อยๆพี่น้องชืบเข้าไปปึ๊บสามารถเฮ็ดใส่ในครัวเรือนพี่น้องง่ายๆปูนกะใส่แค่สองคุถังพี่น้องสมง่ายๆพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไว้ใส่งานในครัวเรือนพี่น้องเฮ็ดง่ายๆตามสไตล์ช่างแต่งพี่น้องปึ๊บวางไปชืบเข้าไปฟืบเข้าไปปึ๊บง่ายๆพี่น้องมันบ่ยากคำว่า ดี ไอ วาย สามารถเอามาดัดแปลงเฮ็ดของใส่ในครัวเรือนเฮาง่ายๆแล้วก็เคาะ กดกดเข้าไปเรื่อยๆพี่น้องกดกดฟึบฟึบฟึบให้มันจมเข้าไปในปูนพี่น้องแล้วก็เฮาก็จะเคาะจังหน่อยพี่น้องปอกปอกปอกเข้าไปปุ๊บกดไว้จังหน่อยฟึบฟึบฟึบพี่น้องปอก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 เข้าไปปุ๊บนี่ล่ะพี่น้องงาน ดี ไอ วาย พี่น้องบ่จำเป็นต้องเฉพาะสามารถดัดแปลงได้ครับคำว่า ดี ไอ วาย พี่น้องถ้ามาเบิ่งว่ามันจะหน้าตาเป็นจังไดพี่น้องเคาะเข้าไปปุ๊บเฮาก็จะปึ๊บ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 เข้าไปจุ๊บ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 อ่ะแน่นหรือยังปุ๊บปึ๊บปึ๊บชึบอ่ะหลังจากนั้นเฮาก็จะขูดปูนพี่น้องขูดปูนปึ๊บให้ตามร่องที่ห้อยกระเบื้องเขาปึ๊บปึ๊บเฮาก็จะทามันหมาดตานี้พี่น้องทาให้มันแห้งกะจังจะเอาผ้ามาเช็ดออกพี่น้องกะแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์พี่น้องงาน ดี ไอ วาย โต๊ะเก้าอี้จากยางมอเตอร์ไซค์พี่น้องขาเก้าอี้ที่หัก ดี ไอ วาย ใส่กันพี่น้องมาทาเบิ่งว่าตอนจบมันจะออกมาหน้าตาเป็นจังไดพี่น้องต่อไปนี้เฮาจะทาให้ปูนหมาดก่อนพี่น้องฮะถ้ามารับชมตอนต่อไปพี่น้องว่าหน้าตามันจะเป็นจังไดพี่น้องแจ๋ว